ความน่าอัศจรรย์ของอาจารย์และศิษย์ วันนี้ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ดู ดี วี ดี บันทึกการสนทนาธรรมที่อยุธยา เมื่อวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดูภาพเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว ก็อดรู้สึกทึ่งในความน่าอัศจรรย์ของอาจารย์และศิษย์ไม่ได้ อาจารย์คือท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวรรณเขตนั้น ท่านน่าอัศจรรย์อย่างยิ่งจริงๆ ในวัยย่างปีที่ แปดสิบห้า ท่านยังแข็งแรง แจ่มใส ดูจากอากัปกิริยา ยืนเดินนั่งแล้ว ราวกับอายุหกสิบกว่าๆ ยิ่งฟังเสียงที่บรรยายธรรมแล้ว ไพเราะสดใส ราวกับสาวๆ ท่านนั่งตัวตรง บรรยายธรรมะติดต่อกันทีละ สองถึงสาม ชั่วโมง และบรรยายทั้งเช้าและบ่าย การบรรยายธรรมของท่านที่กลั่นกรองมาจากการศึกษาธรรมะ จากพระไตรปิฎกและอรรถกถา พิจารณาเข้าใจประจักษ์แจ้งแล้วนั้น เหมือนน้ำใสเย็นที่ไหลรินออกมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ท่านถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติของผู้แสดงธรรมที่ดีคือ แสดงไปโดยลำดับ ไม่ตัดลัดให้ขาดความ อ้างเหตุผล แนะนำให้ผู้ฟังเข้าใจ ตั้งจิตเมตตา ปรารถนาให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ฟัง ไม่แสดงธรรมเพราะเห็นแก่ลาภ ไม่แสดงธรรมกระทบตนและผู้อื่น คือว่าไม่ยกตนเสียดสีผู้อื่น เราฟังท่านบรรยายธรรมมาหลายสิบปี เมื่อได้ถอดเทปคำบรรยายแล้วจึงพบว่า คำพูดของท่านนั้นเป็นภาษาเขียนได้ทั้งสิ้น นึกว่าการพูดด้วยสำนวนไพเราะสละสลวยนั้นทำได้ง่ายๆ มารู้ว่ายากมาก ต้องใช้ความสามารถส่วนบุคคลจริงๆ เมื่อตัวเองพูดนำการสนทนาไม่กี่ประโยค ก็เอ้ออ้าเสียหลายสิบหน ทั้งๆที่คิดและเขียนไว้ล่วงหน้าก่อนแล้ว ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าท่านสะสมมานานแล้ว ท่านเคยเล่าให้ฟังในโต๊ะอาหารครั้งหนึ่งว่า คุณพ่อท่านคิดว่าจะเลือกให้ลูกเรียนโรงเรียนของอังกฤษหรือฝรั่งเศส และในที่สุดก็เข้าเรียนโรงเรียนของอังกฤษ คือเซนต์แมรี่ เอส พี จี ซึ่งเป็นโรงเรียนดังในยุคนั้น แต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ปิดทำการไปอย่างถาวร ภายหลังท่านสอนภาษาไทยให้พวกมิชชันนารี ซึ่งมีหลายชาติ มีทั้งชาติตะวันตก ญี่ปุ่น เวียดนาม จีน ภาษาอังกฤษที่ใช้สำเนียงต่างๆกัน ท่านสอนที่นี่ถึง ยี่สิบสาม ปี จึงคุ้นเคยกับสำเนียงเหล่านี้ ดังนั้นท่านจึงสามารถบรรยายธรรมกับชาวต่างชาติได้คล่องแคล่ว ราวกับพูดภาษาไทย และท่านก็สามารถเข้าใจภาษาอังกฤษและภาษาไทยของชาวต่างชาติที่คนอื่นๆฟังแล้วไม่เข้าใจได้อย่างดี ท่านอาจารย์จึงเป็นสัปบุรุษโดยแท้ นึกถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าตนเองโชคดีอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสได้อยู่ในประเทศที่สมควร ได้พบสัปบุรุษ ได้ฟังธรรมจากท่าน ทำให้ตั้งตนไว้ชอบ และคงเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ในปางก่อน จึงได้มีโอกาสดีเช่นนี้ ส่วนศิษย์คือสหายธรรมทั้งหลายที่ร่วมฟังการบรรยายด้วยกันนั้นก็น่าอัศจรรย์ เมื่อเห็นสีหน้าขณะที่ฟังธรรม ท่านอาจารย์กล่าวว่า ในอรรถกถาใช้คำว่าตาบาน คงเหมือนดอกไม้บาน คือดวงตาเบิกโต เป็นประกายแจ่มใสเจิดจ้าด้วยความเข้าใจ มองไปรอบๆ ทุกคนมีสีหน้าแสดงความปีติที่ได้เข้าใจพระธรรม ดูเป็นหนุ่มเป็นสาวด้วยกันทั้งหมด น่าอัศจรรย์จริงๆ ที่ท่านเหล่านี้มีความสนใจมานั่งหลังขดหลังแข็ง ฟังธรรมได้เป็นวันๆ แทนที่จะไปดูคอนเสิร์ต ดูหนัง ดูกีฬา อยู่กับครอบครัว เล่นกับลูกหลาน เหมือนคนอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากในโลกนี้ ก็รู้สึกโชคดีอีกครั้ง ที่ได้มีสหายธรรม เป็นกัลยาณมิตร ที่เกื้อกูลกันในทางธรรม เพื่อให้การเดินทางกันดาร อันแสนไกลในสังสารวัฏนั้น ไม่ยากลำบากเกินไป ขอกราบเท้าท่านอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงสุด ที่ทำให้ได้เจริญกุศลทุกประการมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านเคยบรรยายไว้ว่า ทำความดีเท่าไหร่ก็ไม่พอ จนกว่าจะมีปัญญา ความเข้าใจสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริง ประจักษ์แจ้งจริงๆว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่เรา ไม่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศล ก็ล้วนแต่เป็นสภาพธรรมที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย คืออวิชชา ทั้งกุศลและอกุศล เป็นเหตุให้ต้องเกิดมาได้รับผล คือกุศลวิบากและอกุศลวิบากต่อไปมิสิ้นสุด เมื่อหมดอวิชชาเป็นพระอรหันต์ คงเหลือแต่กิริยาจิตและวิบากจิตเท่านั้น จึงไม่ต้องเกิดอีก เป็นการสิ้นสุดสังสารวัฏนั่นเอง สันโดษ ได้ฟังเรื่องมงคลสูตรเมื่อสองอาทิตย์ก่อน ครุ่นคิดถึงเรื่องสันโดษ ซึ่งเป็นมงคลประการหนึ่งมาหลายวัน จึงรู้ว่าธรรมะนั้นลึกซึ้งจริงๆ ยากที่จะเข้าใจ แม้ท่านผู้รู้ระดับต่างๆ จะแสดงไว้แล้วโดยละเอียดก็ตาม ก็ยังเข้าใจผิด เดิมเข้าใจว่า ตนเองเป็นคนสันโดษ เพราะไม่ค่อยอยากได้อะไร พอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้ ตามกำลังตามสมควร ในวงเล็บ ชอบคิดว่าตนเองมีคุณสมบัติดีๆอย่างนี้เสมอ แต่เมื่อฟังท่านอาจารย์อธิบายเรื่องสันโดษแล้ว ก็รู้ว่าเข้าใจผิด ในวงเล็บ ก็ต้องมีเรื่องเข้าใจผิดมาเล่าเรื่อยๆ เพราะยังไม่ประจักษ์สภาพธรรมตามความเป็นจริง เท่าที่จำได้ วงเล็บเปิด ต้องออกตัวไว้ก่อน เพราะเมื่อยังไม่เข้าใจแจ่มแจ้ง ก็ยังเข้าใจผิดอยู่เสมอ ท่านผู้รู้กรุณาแก้ไขให้ด้วยค่ะ วงเล็บปิด ท่านอาจารย์อธิบายว่า สันโดษนั้นเป็นความพอใจที่เป็นสมะโลภะ เป็นความพอใจหรือโลภะที่มีกำลังอ่อน ไม่ถึงกับให้ทำอกุศล เพราะพอใจตามมีตามได้ ตามกำลังตามสมควร ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสไว้ว่าเป็นมงคล และทรงแสดงไว้ว่า สันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง เมื่อเรียนถามท่านอาจารย์ ในระหว่างรับประทานอาหารว่า สันโดษนั้นหมายถึงอะไรแน่ ท่านก็ยกตัวอย่างให้เห็นว่า อย่างรับประทานอาหารจานนี้ ก็พอใจในอาหารจานนี้ ไม่ไปพอใจในอาหารจานอื่น เข้าใจแล้วว่า ใช่เลย สภาพธรรมะแต่ละอย่างนั้น ต้องดูทีละขณะจิต ไม่ใช่เป็นเรื่องยาวๆในชีวิตว่า ตั้งแต่เกิดมา ดิฉันไม่ชอบขวนขวายหาสิ่งใหม่ๆ ได้อะไรก็พอใจอย่างนั้น ในวงเล็บอาจจะขี้เกียจ ก็เลยคิดว่าตนเองสันโดษ แต่นั่นเป็นความคิดนึก ไม่ใช่สภาพของสันโดษในขณะที่เกิดขึ้นจริงๆ ท่านอาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องอาหาร เท่าที่ผ่านมา ในวงเล็บเป็นเรื่องราวอีกเช่นเคย ไปสั่งอาหารอย่างหนึ่ง ถ้าเพื่อนสั่งอีกอย่างที่ไม่เหมือนกัน ก็อยากรับประทานจานของเพื่อนเสมอ บางครั้งต้องขอชิมหน่อย เพราะหน้าตาดีกว่าที่เราสั่งมา เมื่อคิดดูให้ละเอียด ไม่ว่าอะไรก็ตาม มักไม่พอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้เลย อย่างใส่เสื้อผ้าชุดหนึ่ง เมื่อออกจากบ้านก็ไม่พอใจ คิดว่าน่าจะใส่ชุดอื่นจะได้สวยกว่านี้ ในวงเล็บแก่แค่ไหนก็ยังอยากสวย ความจริง ถ้าเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขต ได้นำมากล่าวพร่ำสอนบ่อยๆเนืองๆว่า ทุกอย่างเป็นธรรมะ ไม่ใช่เรา และสภาพธรรมแต่ละอย่างก็เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทันที ไม่กลับมาเกิดซ้ำอีกเลยในสังสารวัฏ จึงไม่เลือกสภาพธรรมที่ตนเองพอใจให้เกิดอย่างเดียวเท่านั้น หรือไม่อยากให้สภาพธรรมที่ไม่พอใจเกิดขึ้น เพราะเลือกไม่ได้ เมื่อเหตุปัจจัยเหมาะสม สภาพธรรมนั้นๆก็เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้น อย่างเวลานี้เกิดทุกขเวทนาจากโรคภัยไข้เจ็บ ก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้น หรือเกิดแล้วก็อยากให้ดับเร็วๆ ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะสภาพธรรมแต่ละอย่างมีอายุเท่าๆกัน เพียงแต่สิ่งที่ติดข้องพอใจ เช่นความสุขนั้น ดูเหมือนดับไปเร็วราวสายฟ้าแลบ แต่ความทุกข์ทรมานที่ไม่ต้องการให้เกิดขึ้นเลย ดูเหมือนจะปรากฏเนิ่นนานจนทนไม่ไหว ถ้าเชื่ออย่างนี้จริงๆ ก็จะไม่เลือกสภาพธรรมให้เกิดตามความพอใจ เพราะรู้ว่าเลือกไม่ได้ และก็จะเพียรระลึกศึกษา ลักษณะของสภาพธรรมแต่ละอย่างที่กำลังปรากฏ เพราะรู้ว่าเดี๋ยวก็จะดับไป และไม่กลับมาเกิดซ้ำอีกเลย คิดเองสรุปเองว่า สันโดษก็คือการเจริญสติปัฏฐานนั่นเอง ไม่ว่าสภาพธรรมะใดเกิดขึ้น ก็เป็นฐานให้สติระลึกรู้ตามความเป็นจริงได้ทั้งนั้น ดังนั้นที่คิดว่าตัวเองเป็นคนสันโดษนั้น จึงไม่เป็นความจริงเลย เพียงแต่อยากเป็นเท่านั้น วงเล็บเปิด ก็ไม่สันโดษในคุณสมบัติที่ตนมีอยู่ในขณะนี้ อยากจะได้คุณสมบัติที่ยังไม่เกิดในตนอีก วงเล็บปิด จะเห็นได้ว่า แม้แต่ความสันโดษที่คิดว่าง่ายๆ ก็ยังเกิดยาก เพราะไม่ได้พอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้ตนเป็น จึงไม่ต้องพูดถึงการดับโลภะ ไม่ให้เกิดอีกเลยนั้น ว่าจะยิ่งยากกว่านี้มากมาย